ครับผม เดี๋ยวนะฮะ ขอรอบนึงนะครับ
ไฟหน้าติดอ่ะ ผมต่ำได้ไหมเนี่ย
ดูไฟเลี้ยวได้ติดไหม ผมจำได้
เนี่ยผมต่ำ
ผมจำได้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 ไฟเลี้ยวอะ
เลี้ยวอ่ะ เลี้ยวเปิดแล้ว
อย่างว่าเรา เราไม่มีแบตเลยเนอะ เดี๋ยวดูไฟท้ายดิ ไฟท้ายก็ติด ติดบอกวะ มันสะท้อน ไปรอบนึง ไฟท้ายก็ติด
แรงด้วย
แรงดิ นั่นแหละนั่นแหละขี่เรื่อยๆ นั่นแหละ present ลูกค้าหน่อย เออวาล์วก็ใช้งานได้นะครับวาล์วใช้งานได้ ถอดถังเนื่องจาก โอลิง ก๊อกน้ำมันรั่วนะครับก็เลยถอดออกนะครับ ถังผิวสนิมนะครับนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้นะครับ ถอดถังเนื่องจากโอลิงก๊อกน้ำมันมันรั่วนะครับก็เลยถอดถัง ไปเปลี่ยนโอลิงก็ใช้งานได้แล้วครับซื้อมาขายไปนะครับตามสภาพครับผม ราคาไม่แพงนะครับ ฝ่ายปั้นไปเอามาเลยนะครับ รถมีเอกสารหมดนะฮะตรงนี้แต่ภาษีขาดเกินนะครับ ไฟก็มี วาล์วก็ติดนะครับ
เบานิ่มๆเลยอะ
เดินเบานิ่มๆเลยนะครับเนี่ย ฟังเสียงเครื่องนะครับ
อ่าไม่ดังแหวนไม่ดัง
เออ เออ ไม่แพงนะครับหมื่นพันห้าร้อยใช่ไหมเออประมาณนั้นนะครับ
เราทำงานปกติ
อ่า โอเคครับสวัสดีครับ